ไอ้คำว่าสมาธิมันก็กล่าวแล้วว่าเป็นเรื่องธรรมชาติชนิดหนึ่งไอ,ไอ้ธรรมชาติเนี่ยหรือสัญชาตญาณก็ตามมันให้สิ่งเหล่านี้มาพอสมควรไอสัตว์ทั้งหลายจึงมีชีวิตรอดอยู่ได้ถ้ามันไม่มีสมาธิไม่มีสติอะไรพอสมควรแล้วมันก็จะส้องตายหมด ท่านสังเกตดูให้ดีว่าให้ธรรมชาติได้ให้สิ่งที่เรียกว่าสติสมาธิปัญญามาบ้างแล้วพอสมควรพอให้มันรอดชีวิตอยู่พออยู่ได้อย่างธรรมดา <c oughs> ทีนี้เราอยากจะให้ได้มากกว่านั้นเราก็อบรมสติสมาธิหรือปัญญาอะไรก็ตามให้มันมากไปกว่าที่ธรรมชาติมันมอบให้มาแล้ <c oughs> ที่นี่สมาธิ แปลว่าความตั้งมั่นแห่งจิตความตั้งมั่นแห่งจิตคือจิตธรรมดาไม่ตั้งมั่นสายไปตามอารมณ์หรือสายไปตามธรรมชาติของจิตถ้าทำให้ไม่สายไปตามอารมณ์ นั่นแหละคือเป็นสมาธิคือหยุดนิ่งหรือตั้งทับลงที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งจิตกำหนดในภาษ,าษาธรรมะที่สูงเกินไปมันก็ก็จะสูงเกินไปเช่นให้บทนิยามของคำว่าสมาธิไว้ว่า,วาเอากับคตาจิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ นั่นคือสมาธิสมาธิคือเอกัคตาจิตท,ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ <c oughs> แต่ก็ใช้ประโยชน์ได้ว่าเราเนี่มีความมุ่งหมายที่ความดับทุกข์สิ้นเชิงดับทุกข์ถึงที่สุดเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นมีความมุ่งหมายอยู่ที่ให้ความดับทุกข์ นั่นแหะเป็นอารมณ์ทีนี้พอทําให้แรงข้าวแรงข้าวมันก็เป็นสมาธิ่มากข้าวแต่นในที่สุดก็ต้องกําหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอารมณ์เหมือนกันจิตชนิดนั้นจึงจะสามารถมีนิพพานเป็นอารมณ์ได้เต็มที่เรียก <c oughs> ว่ารวมกันได้รวมความหมายด้ยวยกันได้จิตที่มีเป้าหไม้ ต่อความดับทุกข์อย่างยิ่งเป็นอารมณ์กระทำกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่มันก็เรียกว่าเป็นสมาธิเดี๋ยวนี้อยากจะเสนอ,อวิธีการทำสมาธิที่อาตมาเองก็อพอใจเลือกแล้วพอใจ ที่จริงก็ไม่เิยเลือกอะไรนะักพระพุทธเจ้าท่้นไต่ตัดร้าด้วยว่าอานาปานาสติเป็นสมาธิที่เหมาะสมที่สุดที่ไม่มีความวุ่นวายไม่ฉุกไม่ฉุกรละหูกลุกลักอะไรแล้วเราดูตามพระพุทธประวัติพระพุทธองค์ก็ เจริญอน,นาปานสติประดัดสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสนเสริญอาน,นาปานสติว่าอย่างยิ่งเรื่องปลีกย่อยยังมีว่าเมื่อพระพุทธเจ้ายัางเป็นเด็กๆก็เลยเคยทําอาน,นาปานสติเมื่อวันแรกนาขวัญอะไรเหล่านั้นนี่มันก็เป็นที่แน่นอนว่าพระองค์ทรงนสนเสริญพอใจแนะนำอน,นาปานสติ คือกำหนดลมหายใจ <c oughs> มีลมหายใจเป็นอารมณ์สองเรบกำหนดที่จริงนั่นกำหนดอารมณ์อาการมณ์อะไรก็ได้ถ้าเพียงสักว่าเป็นสมาธิบ้างแล้วก็กำหนดอารมณ์อะไรก็ได้ในหนังสือชั้นหลังเช่นวิสุทธิมรรคเนี่ยมีทั้งสี่สิบอย่างห้าสิบอย่าง <c oughs> แต่ก็ไม่มีอย่างไหนที่จะดีไปกว่าอนนาปานสติ เพราะว่ามันมีอยู่ในแล้วในภายในลมหายใจมันมีอยู่แล้วในภายในพอจะกําหนดก็กําหนดได้ถ้าจะไปกําหนดกระสินกําหนดอสุขหรือกําหนดอะไรที่มันต้องไปหาต้องไปทําขึ้นมาต้องไปหาต้องหอบอต้องหิว้วเจ้าหิ้วดวงกระสิน <laughs> อยู่นี่กันดูชอบคน ทีอารมณ์ของสมาธิที่สะดวกที่สุดที่มีอยู่แล้วในภายในก็คือลมหายใจนั่นเองกำหนดลมหายใจจึงเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดประหยัดที่สุดได้ผลดีที่สุดสงบระงับเงียบไม่ไม่โคลาหลวุ่นวายที่สุดจิตทำหน้าที่เป็นสติจิตที่ ที่เป็นสตินะ่ะจิตท,ที่มีเจตสิกกรรมเป็นสตินะ่ะจิตนี่จะเป็นตัวกำหนดลมหายใจธรรมดาจิตจะรู้สึกอยู่ต่ออารมณ์รอบด้านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือทางจิตใจเองนะั่นน่ะอยู่าเป็นธรรมดาที่เลิกเลิกเลิกจับตัวมากำหนดลมหายใจ ที่หายใจข้าวออกข้าวออกข้าวออกอยู่ลมหายใจเ <c> ห <oughs> มือนกับวิ่งหรือแล่นอยู่ในท่อที่หายใจใเราสมมติเอาว่ามันตั้งต้นที่จมูก <c oughs> ปลายจมูกแล้วสุดข้างในก็สมมติเอาว่าที่จะดื้อ ไม่ใช่เรียนวิทยาศาสตร์ไม่ต้องว่ามันจริงแท่ที่สดือที่อะไรแต่เอาตามความรู้สึกที่พอจะรู้สึกได้ง่ายๆว่า,ข,าข้างในนั้นสุติสติข้างนอกสุติแต่งอจมูกมีลมหายใจวิ่งอยู่ระหว่างสองจุดนี้วิ่งไปวิ่งมาคือวิ่งเข้าว,วิ่งออกอยู่ระหว่างสองจุดนี้ <laughs> แล้วก็กำหนดจิตเหมือนกับวิ่งตาม <laughs> เหมือนกับวิ่งตาม ข้าวกําสนดว่าตะข้าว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 หยุดแล้วก็ออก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 แล้วสุดก็ข้าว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 แล้วสุดวิ่งตามอสมมติเรียกให้จำง่ายๆว่าวิ่งตามระยะแรกนี่ก็เรียกวิ่งตามจนทําได้ยาตั้งใจให้มากให้เครียดเกินไป แล้วก็อย่าปล่อยใจิตใจให้มันล้วมเกินไปตั้งใจพอดีพอดีมันจะกำหนดได้แล้วก็ฝึกไปจนกว่าจะทำได้ในขั้นต้นคือว่าวิ่งตามถ้ามันกำหนดยากก็าหายใจแรงๆก็ได้ถ้ามันหายใจมีเสียงก็ได้มันจะได้มีเสียงช่วยเขาอีกแรงหนึ่งในการหายใจข้าวออกข้าวออกข้าวออก เรียกว่าจิตเกาะอยู่แต่กับลมหายใจไม่ได้วิ่งไปในทิศทางไหนอย่างนี้ถ้าทาได้แล้วมันก็เริ่มเป็นสมาธิก็เป็นสมาธิในชั้นรีเริ่มบางคนเขาพอสักว่าทำแล้วไม่ได้ก็เลิกคือบอกว่าเรืวิสัยไไมไม่่ทำไม่ได้เรือวิสัยของเขานี่คือคนโง่ เพอสักว่าทำข้าวแล้วก็เหลือวิสัยมันก็ต้องพยายามพยายามพยายามจนให้มันได้เนี่ยตอนแรกที่สุดไม่ไม่ได้ยุ่งยากลำบากอะไรเพียงกําหนดลมหายใจเหมือนกับวิ่งวิ่งตามไล่ตามวิ่งข้าววิ่งออกถ้ามัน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 เลวมันมันพลาดมันเลวคือจิตมันไปอยู่ที่อื่นเสียก็ทำใหม่ต่นนั้นเราไม่ต้องมีอะไร ทำใหม่อา้าวมันมันมันหนีอีกมันพลาดอีกก็ทําใหม่พลาดอีกก็ทําใหม่ให้ขอให้รู้ซะเลยว่ามันอย่างนั้นเองมันอย่างนั้นเองไม่ใช่ว่าเราไม่มีบุญเราไม่มีนิสัยทําไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นให้มันโง่อก <c oughs> มันจะทําได้ทุกคนแหละ <c oughs> ให้เปรียบเทียบเหมือน,นอย่างว่าขี่รถจักรยาน ใครที่มันเอารถจักรยานมาจับแล้วขี่ไปได้เลยทีเดียวครั้งแรกนู่จะไม่มีใครมันจะต้องขี่จับแล้วขี่แล้วทำแล้วมันก็ล้มแลละมันก็ล้มเป็นธรรมดาทีนี้มันก็อีกมันก็พยายามอีกมันล้มอีกพยายามอีกมันล้มอีกแต่มันล้มยากข้าวมันล้มยากข้าวจนจนมันไม่ล้มจนมันไปกบกกกกบไปได้ พยายามอีกพยายามอีกจนมันขี่เรียบไปได้จนมันลอยมือก็ได้เนี่ยนั่นแหะคืออุปมาที่จะพอเปรียบเทียบกันได้กับว่าในการที่จะจับจิตมาเป็นอารมณ์สําหรับสมาธิแล้วฝึกมันต้องล้มอย่างนั้นแหละมันต้องล้มอย่างนั้นนะมันจะล้ม <c oughs> ไม่ไม่ไม่ใช่เจ็บปวดเหมือนกับขี่รถจักรยานล้ม ขี่รถจักรยานล้มนี่มาแกงกับเราพอเพิกแต่ว่ากําหนดลมหายใจล้มเหลวไปบ้างแล้วม่ไม่เป็นไรมันก็เรียกมาใหม่มาทําใหม่กําหนดใหม่หายใจให้แรงขึ้นหายใจดังจนจนมันหนียากไปถ้าเราหายใจแรงดังขึ้นจิตมันหนียากแล้วมันก็ค่อยๆเบาได้ค่อยๆเบาได้ก็เป็นละเอียดังได้ค่อยๆละเอียดลงได้ จนกระทั่งว่าเหมือนกับไม่ได้หายใจแต่ก็ยังกําหนดได้อยู่ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกนี่ค่อขั้นตอนแรกที่สุดวิ่งตามทําได้เพียงแค่นี้มันก็เป็นคนที่มีร่างกายสงบระงับมีจิตใจสงบระงับคุ้มค่าแต่ละคุ้มค่าแต่ละทีนี้ว่าจะต้องทำต่อไป ก็ถ้าทําอย่างที่ิวิ่งวิ่งตามวิ่งตามนี่ได้แล้วต่อไปก็ขยับบทเรียนให้มันยากขึ้นหน่อยคือไม่วิ่งตามแ,แต่จะเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งจุดที่เหมาะสมที่จะเฝ้าดูเพียงที่เดียวก็คือที่จงอยจมูกนั่นเองนี่กําหนดที่มันผ่านจงอยจมูกจะเข้าหรือออกก็ตามรู้ว่ามันผ่าน สุดผ่านข้าวสูตรผ่านออกสุดผ่านข้าวสุดผ่านออกสุดนี่เีจุดเดียวอยู่ที่จุดเดียวไม่ได้วิ่งตาม <c oughs> มันทําได้ยากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งคือมันเป็นนี่ขอีกหน่อยก็ทํายากอีกหน่อยหนึ่งแต่แลรกมันก็ทําได้นี่เพียงแค่นี้มันก็เรียกว่าสงบรงงับว่าธรรมดา นี่จุดที่มันกําหนดจุดที่กําหนดนั่นแหละกำหนดให้เกิดนิมิตซึ่งซึ่งไม่ใช่ของจริงแต่ว่ากําหนดโดยจิตสร้างขึ้นโดยจิตให้ว่าที่จุดนั้น่ะมันมีดวงสีเขียวสีแดงสีเหลืองดวงขาวดวงอะไรก็ได้ว่ามันมัน,ม,นมันโชดช่วงอยู่ที่ตรงจุดนั้นก็นแล้วกันถ้ารักษาอ ภาพหรือดวงนั้นไว้ได้ก็เรียกว่ามันสูงขึ้นมาชั้นหนึ่งละเอียดระเนียดขึ้นมาชั้นหนึ่งความสงบรำงงับความเป็นสมาธิก็ามากีกชั้นหนึ่งกำหนดดวงนั้นไว้ได้ตามที่จ้องการนี่สมาธิยิ่งลึกลึกเข้าไปาถ้าได้แล้วสร้างนิมิตขึ้นมาได้แล้วอย่างนี้ทีนี้ก็เลื่อนขึ้นไปถึงขั้นที่ว่า บังคับนิมิตนั้นให้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนอิริยาบถอะไรกันเช่นว่าดวงขาวนี่ดวงขาวใหญ่ออไปดวขาวเล็กมาให้มันลอยออกไปมันลอยกลับมาน้อมจิตไปอย่างไรเราเห็นภาพอย่างนั้นนี่เรียกว่าละเอียดขึ้นถึงขั้นที่มันละเอียดแล้วเลือกเอาที่ว่ายานไหน เหมาะสมที่จะเอาเป็นกําหนดทาวรจะหนดได้ภาพอย่างนี้ได้ดวงอย่างนี้ภาพทาวรแล้วก็กําหนดแน่วแน่เพื่อจะเป็นอารมณ์สําหรับเป็นที่ตั้งแห่งจิตและเกิดความรู้สึกคือคือคือเกิดความรู้สึกรู้ชิมทําให้เกิดความรู้สึกว่า กำหนดอารมณ์คือวิจกพิจารณาอารมณ์คือวิจารปีติพอใจจะทำสำเร็จสุขมีความสุขในขณะนั้นและเอกคาตาคือความจิตมีอารมณ์เดียวอย่างนั้นเพียงอย่างเดียวเมื่อ,อ,อพิจารณารู้สึกอยู่ทั้งห้าอย่างนี้ก็เรียกว่ามันเป็นสมาธิในระดับที่สมบูรณ์แบบก็คือเป็น ขั้นฌานเป็นรูปฌานต่อไปก็ทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นละเอียดว่าลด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 ไอ้ห้าอย่างให้เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลง,ลงจนถึงขั้นสุตธิฌานตัดติฌานตัจุทฌานแต่เราอย่าเพื่อพูดถึงเรื่องนั้นกันเลยมันอ,อมันยังมากไปสําหรับคนธรรมดาทั่วไปเอาแต่เพียงว่า มาี่ขั้นไหนหกำจัดความรู้สึกรกระวนกระวายเลวร้ายที่ทำห้นอนไม่หลับเป็นต้นจะได้เอาเท่านั้นก็พอที่จริงเพียงแค่ว่าวิ่งตามวิ่งตามลมเข้าออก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 อยู่ได้เป็นชมง่งโี่นี่ก็มากมากพอมากพอในข้อที่ว่าเดี๋ยวนี่จิตอยู่ใต้อำนาจของเรา ตอนนี้จิตไม่อยู่ในอำนาจของเรามันเที่ยวตามสบายอย่านี้จิตมันอยู่ใต้อำนาจของเราเราบางังคับให้รู้สึกอยู่แต่อย่างนี้อย่างเดียวมันทําได้นี่ก็เป็นสมาธิในขั้นที่จะเป็นสมาธิ<ม>เกินกว่าที่คนธรรมดาจะเป็นได้เองนะือจะต้องทาแล้วไม่เพียงเท่านี้มันเกี่ยวข้าวขีดที่เรียกว่าอุตริมนุยธรรมคือว่าเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาทาแต่ยังขั้นต้นขั้นแรกแล้วทําไปทําไป,ไปจนถึงกับว่าเป็น ฌานนะไปถึงขนาดเป็นอุตริมนุษยธรรมคือการปฏิบัติที่เกินกว่าวิสัยคนธรรมดาการทำกันอยู่นี่คือความเป็นสมาธิท่าขอให้ลองดูจนพบว่ามีประโยชน์แล้วมันก็จะสมัครทำเองก็จะชอบทำเองจะชอบทำจนเป็นนิสัย ยาคิดว่าจะทำนี่เพื่อให้มีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์เหาะได้อะไรได้มันไม่จริงอย่าไปคิดจะจะจะเป็นบ้าก็ได้แต่คิดเลยเฉลิดไปไม่ไม่ต้องไปคิดดีว่าทำนี่จะมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์หรือว่าจะมีหูทิพตาทิพมีล่องหนหายตัวอะไรอย่าอย่าเพิอ่อย่าไปคิดดีกว่าเพราะว่าอันนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรทีหนี่ ประโยชน์อยู่ที่ว่ามันสงบจิตยเย็นเย็นเป็นเป็นความหมายของนิพพานอ่ะสมาธินี่มันก็ได้รับผลเป็นความเย็นใจในความหมายของนิพพาน่น้อยๆนิพพานล่วงหน้านิพพานตัวอย่างในขั้นพุทธการนอก่อนพุทธการอ่ะมีคนหลงบัญญัติชาฌานหลังนี้ว่าเป็นนิพพานมาแล้วก็มีอย่างนี้ก็ปรากฏอยู่ในรพระมภี ยังยังไม่ถึงนิพพานโดยสมบูรณ์แต่ว่ามันได้รับรสคล้ายกันหรือเป็นรถของตัวอย่างมันเย็นกว่าธรรมดามากมันเย็นกว่าที่มีชีวิตตามธรรมดามากก็เรียกว่าชิมรถนิพพานเป็นตัวอย่างาน้อยๆไปก่อนก็เดี๋ยวนี้เราต้องการจะมีชีวิตชนิดที่เยือกเยน็นเป็นพุทธบริษัทต,ต้องการชีวิตชนิดที่เยือกเยน็นไม่รอน เป็นจิตใจชนิดที่ว่าไอ้นิวรณ์ตามธรรมดาก็ไม่รบกวนถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีต้องรู้จักนิวรณ์กันซะก่อนแ้วนี้ไม่สนใจหรือไม่มีใครชวนให้สนใจว่าไอ้นิวรณ์ทั้งห้านะั้มันมีอยู่เป็นประจำแก,ทก่ทุกคนทุกผลทุกแห่งคือความคิดน้อมเอียงไปทางกามารม์ ความคิดน,น้อมเอียงไปทางพยาบาทโกรธแค้นจิตแฝดจิตฟูแล้วก็จิตลังเลห้าอย่างนี้ทุกคนมีมีด้วยกันทุกคนแต่ไม่มีใครเคยรังเกียจหรือตั้งข้อรังเกียจแล้วมันก็น่ารังเกียจนะพออัิวี้วเหล่านี้มาจิตก็กระสรับกระสายไม่เป็นสุขนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุกจะทําอะไรก็ทําไม่ได้ดีจิตที่มีนิวรณ ขับไล่ขับไล่นิวรณ์ไปได้โดยการทําสมาธินี่ก็มีประโยชน์เลื้หรายเป็นสุขภาพทางจิตยอย่างยิ่งสุขภาพทางกายก็เป็นเรื่องทางกายเด๋ยวนี่เป็นสุขภาพทางจิตก็ดีขึ้นไปยิ่งขึ้นไปทำให้มีศีลทำให้มีสมาธิ แล้วก็ทำให้มีปัญญาได้ง่ายขึ้นเอาแล้วเป็นนั้นว่าได้บอกให้ทราบถึงเรื่องของสมาธิพอสมควรและเป็นเรื่องที่ควรจะพยายาม <c oughs> แล้วมันก็จะสอนให้ สอนให้ในตัวงานฝึกเนี่ยจนทําได้จนทําได,ได้แล้วอย่าไปหวังให้คนด้วยการสอนอย่าไปหวังให้คนด้วยการสอนหวังให้การกระทำนั่นแหละมันสอนเช่นเขี่รถจัก,กรยานเนี่ยขึ้นก็ล่อมขึ้นก็ล่องคนไหนสอนได้เลวเท่านั้นแหละ การล้มนั่นแหละมันสอนการล้มนั่นแหละมันสอนมันพยายามให้การล้มนั่นแหละมันสอนการล้มเหลวนั่นแหละมันสอนทำไม่ได้การทำไม่ได้แหละมันสอนแล้วมันก็จะทำได้รู้พายเรือเอาพายเรือหัดพายเรือไม่มีใครสอนให้เพียงแต่บอกบอกให้บอกบอกก็ทำอย่างนั้นมันก็หันไปหันมาอยู่นั่นแหละแต่ทำไปทำไปทำไปอการที่มันไม่ไม่ได้หันไปหันมามันค่อยๆสอน จนกว่าจะพายเรือได้ตรงก็กินเวลาหลายวันกหมือนกันการทำสมาธินี่การทำนั่นแหละมันสอนสอยาคิดหวังพึ่งผู้ใดผู้หนึ่งจะมาช่วยสอนพยายามกระทำเรื่อยไปเมื่อมันล่มมันพลาดกะทำเรื่อยไปแล้วมันก็จะสอนในทีละนิดเล่นิดอย่างกับว่าขี่รถจักรยานเนี่ยล้มทีหนึ่งมันก็สอนในทีนิดหนึ่งแหละ ล้มทีหนึ่งก็สอนนิดหนึ่งมันก็สอนทุกทีที่ทล้มไม่ทัาไรมันก็ก็ไม่ล้มมันก็ไปไปป่าไปได้แล้วก็ทั้งว่าไปเรียบในการกระทำนั่นแหละมันสอนเองเช่นขี่รถจักรยานให้เรียบอันนี้มันมีใครสอนการกระทำนั่นมันสอนเองทำสมาธิก็เหมือนทีนี้ถ้าขอให้ดูที่อยู่ไกลๆหน่อยนะ การทำสมาธินั้นตามปกติสะดวกในอริยาบทนั่งแล้วก็นั่งชนิดที่คู่ขาเข้ามาหาตัวเรียกว่าคู่บรรลังบรรลังคือขาที่คู่ขาที่คู่นี่สำหรับจะรับน้ำหนักรอบด้านถ้าว่าเ,เป็นสมาธิแล้วมันก็ยังไม่ล้ม เพราะมันมีมีฐานมีฐานขาออกไปรอบตัวมากพอเมื่อจิตเป็นสมาธิขนาดไม่รู้สึกแล้วมันก็ไม่ล้มมันอยู่ได้มันอยู่ได้เหมือนกับพีระมิดสามเหลี่ยมอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันอยู่ได้ให้เรานั่งโดยท่านั่งเพ่มันนั่งอยู่ได้มน่าจิตเป็นสมาธิแล้วมันก็ไม่ล้มจิตกรรมมักจะพูดกันว่า ขาไส้ขาขวาทับขาไา้อะไรต่างแ,แรกๆแ,แต่จะนั่งให้มันขัดได้เป็นถ้าถ้าพร้อมหน่อยก็ยกนี่คุณไหวบนนี้ได้แล้วมันก็ไม่ล้มหรอกจนมันเป็นเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับหินเหมือนกับจุกกระตาหินพอนั่งตัวตรงมันก็ถูกต้อง นั่งตัวตรงไหมคราบว่ากระดูกสันหลังนะมันตรงเหยียดตรงไม่กดไม่ทับทข้างใดข้างหนึ่งเหยียดตรงทําให้ร่างกายสบ,บายให้เลือดลมสะดวกแล้วก็เริ่มกําหนดใช้คําว่าเริ่มกําหนดดารงสติเพื่อการกําหนดกําหนดลมหายใจที่ผ่านข้าผ่านออกผ่านข้าผ่านออกแล้วก็ทําไปอย่างตามลําดับที่ว่าวิ่งตามจนสาเร็จ ไปก็เฝ้าดูที่จุดใดจุดหนึ่งอย่างสเร็จถ้าสามารถทําให้มีนิมิตนะนิมิตที่สร้างขึ้นไปจิตน่ะที่ตรงนั้นเป็นดวงเป็นแล้วแต่มันจะเกิดได้ไม่ค่อยเหมือนกันเป็นดวงบ้างเป็นเหมือนกับน้ำข้างบ้างเป็นเหมือนกับใยเมงมุมกลางแดดบ้างเขาให้มันเห็นอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ตรงจัง,งอยจมูกไปเลย เป็นสมาธิจิตจิตได้รับการฝึกฝนจนถึงกับว่าสร้างนิมิตซึ่งไม่ใช่ของจริงขึ้นมาได้สำหรับกำหนดได้บังคับจิตให้ทำได้ทำเป็นสมาธิก็สูงถึงขนาดนี้นี่เรียกว่าสมาธิสมาธิ ยังไม่พูดถึงวิปัสสนาที่จะเห็นอนิจจังทุกครั้งอนัตตานั่นมันอีกขั้นตอนหนึง่งเดี๋ยวนี้เราพูดกันแต่เรื่องสมาธิจิตอยู่ในอำนาจบังคับได้หยุดอยู่แต่ที่อย่างนี้หรือทำอยู่แต่อย่างนี้ถ้านอนไม่หลับก็ทำสมาธิอย่างนี้ ก็ช่วยให้นอนหลับหรือความรำคาญใจอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็ไม่ต้องสูบบุหรีหรือกินเหล้าทำสมาธิอย่างนี้กระจัดออกไป <c oughs> หรือว่าจะทำอะไรให้ดีจะเรียนหนังสือให้ดีจะแม่จะจะเขียนจดหมายสักฉบับหนึ่งให้ดี <c oughs> ก็ทำจิตให้เป็นสมาธิสก่อน คือสำมรสมสติจิตเป็นสมาธิเป็นเรื่องที่มนุษย์เขารู้กันมาแต่บโบราณการสํารวมจิตเป็นสมาธิแล้วจึงทำอะไรเป็นวัฒนธรรมด้วยจะทำอะไรทำจิตให้เป็นสมาธิเสียก่อนสมัยาตมาเป็นเด็กๆ เห็นไอ้เพื่อนเด็กๆด้วยกันมันทํากันตามๆมกันมาไม่รู้แต่ครั้งในทําทำงกันมาเพระมันจะขึ้นต้นไม้นี่มันพนมมือหลับตาว่าอะไรในใจซะก่อนแล้วมันจึงค่อยขึ้นขึ้นต้นไม้สํารวมจิตเป็นสมาธิหรือมันจะกระโดดลงน้ํำนี่มันพันนมือหลับตาว่าอะไรซะก่อนแล้วมันจึงกระโดดลงไปในน้ำ เราเป็นนักเลงเป็นนักเลงเต็มตัวนักเลงสมาธินักเลงจิตคนโบราณ่ะเขาคงไปยทำกันอย่างนี้รอดตัวมาได้ันขอให้สนใจแล้วก็ไปทำให้ได้ในฐานะที่เป็นเรื่องของมนุษย์พูดมีความเจริญในด้านจิตใจ หรือว่าเป็นพุทธบริษัททิ่แท,ทจริงรู้จักใช้ประโยชน์ให้ทางจิตใจแล้วก็จะทำอะไรจะดีทุกอย่างอย่างที่ว่ามาแล้ว่จะจะซักผ้าก็จิตเป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลาที่ผ้าที่ซักนั่นเองจะล้างจานที่จิตก็เป็นสมาธิอยู่ที่จาน จะถูบ้านก็สมาธิอยู่ที่ไอ้ไม้ถูบ้านจะกวาดเรือนก็สมาธ,มาธิอยู่ที่ไม้กวาดาคนธรรมดา,าใจลอยตามสบายจิตใจอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อมือก็ทําไปอย่างนี้อย่างนี้มันก็ทําได้เหมือนกันแต่มันไม่ดีแล้วมันไม่มีผลในทางด้านจิตใจคือว่าจะเป็นคนที่มีจิตมั่นคงเข้มแข็งเป็นสมาธินั่นจงทําอะไรด้วย สมาธิตลอดไปจะก้าวเดินสักก้าวหนึ่งไปด้วยสมาธินี่เป็นชั้นละเอียดจะก้าวแต่ละก้าวก็ก้าวด้ยสมาธิจะนั่งลงก็นั่งลงด้วยสมาธิจะลุกขึ้นยืนก็ลุกขึ้นยืนด้วยสมาธิจะเอนลงนอนก็เอนลงด้วยสมาธิมีสมาธิกันทุกอิริยาบถนี่ก็ยิ่งดีก็ยิ่งดี แคคือว่ามีสติรู้สึกตัวอยู่ทุกริยาบท,ที่มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรมันจะใจลอยใจอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นี่มือตีนก็ทําไปอย่างที่ว่าใจไม่ได้รับรู้ด้วยเอาแรกจะมาถึงด้บรรยายประโยชน์ของสมาธิและวิธีทําสมาธิในเบื้องต้นให้เป็นที่เข้าใจพอสมควร ที่จะไ,ไปฝึกฝนโดยตนเองได้แล้วก็ขอยุติในการบรรยาในวันนี้ไว้เพียงท่านี้ก่อน